สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกช่อง boxing thailand นะครับ วันนี้ไม่ได้มา สอนมวย ไม่ได้มาซ้อมมวยนะครับ แต่เรามา แนะนำวิธีการ ประกอบคอมพิวเตอร์ เข้าสู่ เคสนะครับ วันนี้มาแนะนำมาสอนวิธีการ ประกอบช่วงว่างๆจากการซ้อมมวย หลายท่านอาจจะ หา อาชีพเสริม อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับของเทรนเนอร์เด็กวัด วันนี้เรามา ดู วิธีการประกอบนะครับ อันนี้ในส่วนของที่ประกอบเป็นเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนบอร์ดประกอบแรม นะครับ ตัว CPU ตัวทิ้ง CPU ประกอบ ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เราเหลือเอามาประกอบเคสนะครับ ประกอบเข้าเคส อันนี้เป็นเคสใหม่นะครับ สินค้าประกอบมีทั้งใหม่และมือสอง นะครับ มีใหม่ด้วยมือสองด้วย อันนี้เอามาประกอบกันให้เห็น นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นว่า เห็นแต่เป็นคอมพิวเตอร์ หรือบางท่านที่ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ ในเคสใหม่นะครับอันนี้ประกอบ ส่งลูกค้า ช่วงว่างๆจาก การซ้อมมวย แล้วก็หาเวลา มาทำตรงนี้ วันไหนที่มีมวยเราก็ ไปต่อยมวยกันต่อนะครับ นี่เราเปิดไว้ตั้งสองด้านก็ได้นะครับเคส ก็มีเคสเปล่าๆนะครับก็มีน็อตมา แค่นี้นะครับที่เขาให้มานะครับไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของที่ประกอบเป็น CPU ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอามา ใส่เข้าไป อันดับแรกนะครับ ใส่ power supply เข้าไปก่อน นะครับ ตัวนี้สเปคก็กลางๆนะครับ ประกอบทำงานประกอบ เล่นเกมได้เป็นบางเกมนะครับนี่ power supply ก็ใส่เข้าไปนะครับ power supply พัดลมอยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตตัวหนังสือจะตีลังกานะครับ แล้วก็มันจะมีน็อต4ตัวนี่นะครับขันน็อต4ตัวนี้ นี่นะครับน็อตเขาให้มาเรียบร้อยนะครับน็อตจาก ที่เราซื้อเคส น็อตนี้มีประโยชน์ทุกตัวนะครับเอาไว้ประกอบเมนบอร์ดไว้ประกอบอุปกรณ์ ยึดติดต่างๆ นะครับมันก็แต่ละตัวมันก็ทำงานแตกต่างกันนะครับ ของ ในส่วนของ power มันก็อยู่ในส่วนของ power ถ้าเกิดเอาน็อตตัวอื่นมาใส่มันก็ไม่ลงนะครับมันจะหลวม ครับก็ใส่เลย น็อตจนติดนะครับขันน็อตแน่นได้เลยนะครับสำหรับตัว power หลังจากที่เราประกอบ power เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเก็บสายไฟนะครับ แล้วก็อ้อมมาจากทางข้างเคสนะครับ แล้วก็เขี่ยเข้าไปในรูนี้นะครับ ถ้าเกิดมันถึงเราต้องเช็คด้วยว่ามันถึงกับเมนบอร์ดหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดอ้อมไปข้างล่าง มันก็จะสายมันจะสั้นบางสายมันก็เสียบเมนบอร์ดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ไปข้างในทั้งหมด มันจะจัดเก็บ แล้วข้างในมันดูรกนะครับ มันไม่สวยงาม เราก็เอาไว้ด้านข้าง มันจะไม่เห็นตอนปิดนะครับ ทีนี้ต่อไปก็ เป็นการประกอบ ตัวเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดเข้าไปกันกับตัว ในเคส เรื่องมัน ครับอันนี้คือชิ้นส่วนสำคัญของเมนบอร์ดนะครับ เป็นเพจหลัง เอามาใส่นะครับเพจหลังแล้วก็ใส่มาจากข้างในนะครับ เพจหลังนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาไม่ตรงรุ่นกับเมนบอร์ดมันจะไม่ลงกัน เพราะฉะนั้นใครที่เลือกซื้อเมนบอร์ด มือสองนะครับก็ต้อง ถามก่อนเลยว่ามีเพจหรือเปล่า ถ้าไม่มีเพจมันก็เอามาลำบากนะครับ เรามาแล้วเราประกอบเข้ากับตัวเคสมันจะ ใช้ไม่ได้ บางทีก็ต้องมาตัดมาแต่งกันอีก ใช้กระดาษก็มันก็ไม่สวย นี่เราก็ใส่ เมนบอร์ดเข้าไปนะครับ เมนบอร์ดเราก็ มีน็อตแล้วก็ใส่ขันน็อตขาน็อตเรียบร้อยนะครับ ใส่ประกบเข้าไปก่อน เพื่อให้มันอยู่ตัว นี่นะครับ เพราะว่าไอ้เคสมันเป็นเคสมาตรฐานเขาก็ทำมาแบบเผื่อมาหลายๆรุ่นนะครับ คือมันจะใส่ได้ทุกรุ่นเราก็เลยต้อง เราประกบกันดูก่อนว่ามันพอดี หรือไม่ยังไงนะครับ โดยการเอาเมนบอร์ดมาเทียบ ไอ้ตรงรูเลยนะครับ แล้วก็กดไว้ นี่นะครับแล้วก็มาดูน็อตนะครับ นี่มันจะน็อต แล้วก็เมนบอร์ดให้ตรงกันนะครับ ก็จับจากข้างใน ครับทีนี้เราก็ขันน็อตจนเสร็จ นะครับขันน็อตเรามีประมาณ8ตัวนะครับก็ขันจนเสร็จแล้วก็มาประกอบ อุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นฮาร์ดดิสก์แล้วก็สายเราต่อสายกันนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆไปนะครับ นี่นะครับพอเราประกอบ เมนบอร์ดเข้าไปกับตัวเคสแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้แบบรูปแบบประมาณนี้สายที่อ้อมมาจากข้างหลังก็อยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ เป็นสายพินนี่เราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปก่อนเลยนะครับสายพิน นะครับ นะครับต่อไปก็เป็นพวกสาย audio สาย power นะครับสาย power นี่สาย USB ไอ้ที่ตรงเมนบอร์ดเขาจะมีบอกไว้แล้วนะครับว่าจะให้ต่อเป็น audio หรือต่อเป็น USB นะครับเราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับในส่วนของสายไอ้พวกนี้ก็เป็นสาย พวก hard disk นะครับ พวก CD นะครับ รุ่นเก่าๆแต่ก่อนมันก็มี CD ด้วยนะครับ สายก็มี SATA เดี๋ยวนี้ก็เป็น SATA หมดนะครับแต่ก่อนก็มีระบบIDE แล้วก็ทีนี้เราก็จะประกอบในส่วนของ นี่ครับ การ์ดจอนะครับการ์ดจอ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ การ์ดจอก็ประกอบง่ายๆนะครับเรากดเข้าไปเลยนะครับเราไม่ต้องใช้ ไปมากนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงๆนะครับแล้วก็มีตัวล็อกอยู่ที่ตรงท้ายนะครับแล้วก็ล็อกซะนะครับแล้วก็มันจะมีน็อตอยู่ข้างๆข้างหลังนะครับนี่นะครับน็อต สามารถขันน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือหลักการประกอบเมนบอร์ด เข้ากับตัวเคส นะครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะมาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง ครับ ครับนี่ก็คือการประกอบ คอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราประกอบการ์ดจอ นะครับใส่การ์ดจอใส่ฮาร์ดดิสก์เรียบร้อย เก็บสายเรียบร้อยต่อสาย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่ประกบข้างก็เสร็จนี้เรามาดูกันนะครับมาดูกัน เมื่อเปิดสวิตช์นะครับ เราเปิดสวิตช์มาดูกันว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับ นี่เปิดสวิตช์แล้วนะครับ เครื่องทำงานเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ครับก็วันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการแนะนำการประกอบคอมพิวเตอร์ แบบฉบับของเทรนเนอร์เด็กวัด คลิปหน้านะครับเจอกันแบบไหนอีกในช่วงที่ เว้นว่างจากการซ้อมมวยนะครับใครมีข้อสงสัยนะครับคอมเมนต์ไว้ถามไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับงานเกี่ยวกับงานคอมพิวเตอร์หรือ เกี่ยวกับการเขียนเว็บนะครับก็สอบถามกันไว้ได้นะครับในอีกงานหนึ่งของเทรนเนอร์เด็กวัดนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ